เงี้ยวเหนียวเงี้ยตอนกดอะ ยกเลิกไปสองที ดูเชิงครับแล้วก็จัด
ขำออฟไป
ตกใจวะตอนตอนเห็นเลขขึ้นอะ
สะดุ้งเลยอะไรอะนายทองเหม็นกูเอาแล้ว
ไม่ พูดถึงแล้วบวกได้ขนาดนี้อยากเอาไปงัดหน้าเมโนล่าไว้ อย่างแค้นแม่งเลยเหี้ยดูถูกเลยสัตว์ดูถูกของแดง
ไม่มีใครขึ้นปืนเลย
อ้าวลืม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
จะยิงให้ยิงปืนให้ หลบดีๆนะ
ใครยิงเพื่อนไว้แต่
พอละเอียไม่เกรียนละไม่เกรียนละไอ้เหี้ย
ไอ้ใครยิงเพื่อนวะกูได้ยินรู้เลย
มีคนเดียวแหละ
เดี๋ยวแม่งตาย
คนเขากำลังมีความสุข
แหม่คุณความสู้ไอ้เกียนจะบ้านเขาอีกโอ้ไม่สุดตีนเลยแต่
มีบิยอนไหมไม่มีใช่ปะ
ไม่มี
ต้องมีเพราะว่าเดี๋ยวแบงค์เอาดาบลงก็น่าจะช่วยได้พอสมควร
โอ้ยถ้าถ้าเจอหน้าบิยอนได้สตรีม โหดสัตว์
ว่ามันคงไปเล่นเตหน้าหมดเลยเชื่อ
เออ
อืม
โอ้ยเหี้ยไม่ไหวหรอกเซน่าเหี้ยโหดเกิน ผมงั้นแม่งแช่แข็งรัวๆแม่งไฟมอนรัวๆยิกๆเลยแล้วก็ไอ้ไฟวอลเลยกว้างขัดแม่งอย่างยาก ไอ้เตะไอ้ท่าเดียวมากระทานทุกคืนแล้วมันมีไฟออกมามันเรียกว่าท่าอะไรวะ
อะไรมึงวะ
ไอ้ท่านั้นแหละสาโคตรเยอะอะ
ไฟวอล เนี่ยเหรอ
ที่เอากระทาทุกคืนแล้วมีไฟพุ่งออกมา รอบตัว
ไฟวอล
ไฟวอไง
ไฟวอลใช่ปะ
ที่มันจะลองอุ้ยกระดาไฟวออะไรนะ
เออขัด เออขัดไม่ได้เหี้ย ยิง
เยกยังโหดอ่ะ
ไอ้ท่านั้นกูโดนบ่อยใช่ไหมสตรีน
รวมลงก็เปิดโลกด้วยมั้งไม่รู้ว่าแต่รู้สึกว่าท่านั้นนะขัดยาก
อืม
เฮ้ย
ขัดยากสุดแล้วมั้งไม่รู้อ่ะ
ไฟไฟวอ อี เอ็กซ์ มันมีโยนแรงหน้าเลยเว้ยโหดเว้ยสัส
เหมือนสาดน้ำแข็งอะเต้ แข็งก็แช่แข็งข้างหน้า
ไฟไม่โกรธ
ไม่ใช่กูแล้วกัน
โอ้ย
เฮ้ยไม่บอกแล้ว
เฮ้ยทำไมมาด่าน
หายบักแล้ว
เมื่อกี้
นี้ได้
เว้ย
เกินไปยังไม่ติดบั๊กนะ
วะเหี้ย
เกี่ยวป่าวะ
เหี้ยด่านในตำนานเลยแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมามอนนี่เป็นเป็นเหมือนเดิมแล้วใช่ป่ะ
เอ้ยมามอนมันแก้แล้วนะมันแก้นะเออบอกไว้ก่อนมามอนแก้แล้ว
แก้แล้วนะแก้แล้วนะมามอนอ่ะ
มามอนแก้แล้วใช่ป่ะ
แก้แล้ว
อืม
แล้วก็กลับมาลำบากเหมือนเดิม
กลัวเหรอเต้มามอน
นี่โอ้โดนทักงี้กูเงียบเลย
ตายไปเท่าไหร่แล้วมามอน
หลายรอบ
เรา
นับ
แล้วเนี่ย
อะมัน
นับศพไม่ถ้วน
เรานับศพเยอะกว่ามันอีก ศพเราเยอะกว่ามัน
บอกแล้วช่วงนี้เจ็ดวันอันตรายเนี่ยถ้าไม่อยากให้เสียแอปเปิล จะติดเล่นเนี่ย
เฮ้ยอาร์มไม่เอานะวันนี้นะไม่เอานะ
เฮ้ยไข่นิ่งๆออยนิ่งๆวะ
วันนี้ไม่เอานะ มาถ่ายคงถ่ายคลิปไอ้โมเมตตายนะไม่มีนะ ระวังตัวนะ ถ่ายหน้าพี่ ไอ้กับเมนเมดกูมีคนเดียววันนี้ไอ้สัส ตอนแรกก็ว่าวิวเต็มๆเลยเหมือนจะไม่พูดชื่อไอ้เหี้ย ถ่ายคลิปปะเนี่ย
ยังยังไม่ใช่แดงไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อเออใช่มันม่วงเหรอ
เดี๋ยวนี้ก็ใส่แบบดูดีมีระดับไหม
ไม่เต้ต้องเข้าใจเท่าไหนพ่องเท่าไหน เท่าไหนพ่องตายแล้วแม่งถ่ายคลิปมันจะประจานพ่องนะดูดู
อืม
<laughs>
พ่องยังไม่พลาดเนี่ย ยังไม่ ไม่แล้วมันไอ้ก็ของมึงไงมึงไม่พูดอะไรเยอะไงแต่ถ้าเป็นของกูติกูตายสิ
เดี๋ยวทักนะเดี๋ยวรู้ อ้าวไอ้เหี้ย
ไม่ใช่มึงมึงมึงไม่พูดในคลิปไง ยังไม่พลาดยังไม่พลาดอาม เดี๋ยว
ลงบัฟดำหน่อย
กูทำแหวนส่องไปก็หมดตังค์แล้วเนี่ยวงเดียวนะไอ้สัส สามสิบสองวงจะติดที่
อยู่ไหนวะ
นี่ไง
โอ้สุด
เอื้อกระเด็น
โอ้ยเฮียแช่ดีเด็กรอแช่เลย
ไอเอ็มร้อยตรงหมาเนี่ยถ้าไม่มียอนมันจะทันป่ะ
โอ้ยทัน ตีหลักยังทันเลย
ลากวะว่าไง
ไม่ต้องลากหรอก ยังไง
ที่หลักไม่มี
แต่ว่าไอ้โก
ก็ทันจริง
บิยอนนะ
แต่ว่าไอ้ตรงโกเลมอ่ะจะอัด damage จะอัดทุกคนไหม
ต้องอันตีหมดเลยนะเอ็มเพราะว่าหมาลากวะ
อ๋อ
ๆหมาไม่ลากดิ
อันติไม่มาแล้วตรงหมา
อันตีหมดเลยนะว่าไม่มีบิยอน
เฮ้ยเชื่อใน damage ดีแม่
อืม แต่ว่าอันติพูดถึงอันติไม่มาแต่ว่าถ้าอัดอัดไปเลย
อัดไปเลย
หมาลากหรือไม่ลากหรือยังไง
ไม่ลากไม่ลาก
แช่ป่ะ
ได้แล้ว
เนี่ย
ที่เก็บอันติไว้หมาเนี่ย เออกู
อืม
คนที่ไม่ใช่ธาตุไฟเก็บอันติไว้หมาดีกว่าเพราะไฟกับไฟไม่ไม่เข้า
รออวตารแป๊บ
กูแม่งอันติอย่างนี้อ่ะเพราะว่ากูแม่งอันติไม่ไม่ค่อยแรง
ยี่สิบวิ
เอ็มเอ็มเอ็มเออเอ็มไม่ใช่หมายถึงไอหมาสีแดงนะ
หมาสีแดงไม่ลากดิ
อ่ะ
ก็มีเมอร์สองคนมีเมอร์ออฟแล้วก็ดาบแบงค์
เออแต่เดินนะใช่ไหม
ไปสลับ
ไฮแลนเดอร์
ไฮเดอร์
แว่นสองก็เป็น damage เตอีกบูทอีก
บัฟหน่อยครับ ออยออยบัฟหน่อย
ตีหลักยังได้เลย
ที่ถากก็ไม่มีไม่มีสแมัชตอนแรกอะ
เออ
ไอ้ตอนแรกเป็นสแมัชนั่นแหละของสแมัชไปแล้วก็เปลี่ยนมาลง
ดาตีหลัก damage หนักจริงๆก็มี
เป็นรอง
โอบิเต้อะ ใช่ปะล่ะ
ไม่รู้อะยิงท่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแรงอะ
ออยก็เป็นอินควิก็ damage
เบาเบา
สองก็แช่ damage แต่ตัวจะเป็น smash มันจะไม่ค่อยแรงแต่นี่
สแมัชผมจะชอบ
นี่แรงกว่า
เพราะมันมีกระจกไงผมชอบ <laughs> อ่ะเฮียกูรู้เฉยเลยอืม
รับโจมตีหมดแล้ว
ได้หลุดเหรอ
เออ หายออกอะกู ทางแล้ววะ ขึ้นเเลยเว้ย
คอมเรื่อยวะ
ไม่เคยหลุดแบบนี้มาก่อนเลย
เดี๋ยวลงน้ำได้แล้วมั้ง
เอ๊ะ ไม่เคยหลุดแบบนี้มาก่อนเลยนะตอนหลุดนอกจากเข้าดันไอ้เฮียนี่แม่งหลุดตอนกำลังจะเล่น
บอกแรงเกินติดขี้อะ
โอ้ยเหี้ย
ลดมั่ง
ติดคลิปไม่พอแม่งค้างเลยนะไอ้แต่ต้องกดนะ
รอไหมรอไหม
อัลเทอร์เนต
รอ
อ่ะตายแล้วเหรอเดี๋ยวจัง
อ่ะโอ้โหเต้
เดี๋ยวนี้หน้าตากาลีมาเต้นรำระบำให้เราดู
เออไอบีช็อปมันท่าเดียวกับมันท่าเดียวกับเซเลน่าเลยวะ
บวงสรวง
แอ่งกระทะของมัน
มันคึกไว้พี่เหม็นเรามันคึกเหี้ย
ตอนนี้พี่เหม็นกูผีเจ้าปากไอ้แต่พูดใหญ่ไอ้
เปลี่ยนเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากดวงซวยเหี้ยเป็นดวงดีไว้ได้
ดีโคตรโคตร
กูว่าถ้าปลดอาวุธหลักนี่ได้กูว่ามันน่าจะดีใจมากกว่านี้เชื่อปะ
ไปโชว์ในบอร์ดผักดิ
<laughs>
โอ้ยมันกะไม่เอาแล้วเคตาเต้มันตอนนั้นบอกสามารถเสร็จปุ๊บ ไปตามตามด้วยขวานนี่ขวานหายเลยอะทีเดียวอะ
อืม
แต่ตอนนี้คือออฟไม่มีสำรองใช่ไหม
พอเป็นอย่างเงี้ย คือว่าพลังบางเกียนก็คือใช้วันนี้ก็ใช้ไปหมดแล้ว
ไม่คือออฟไม่มีสำรองใช่ปะล่ะ ไม่ต้องก็ได้ไหม
ฮะ
อาวุธหลักไม่มีสำรองใช่ปะเออถูก
เดี๋ยวหาย
เต้ได้บัฟยังโอ้ได้แล้ว
อาวุธไม่มีด้วยนะตอนเนี้ย อาวุธอาวุธอาวุธส้มไม่มีใช้แล้วนะตะคอนหายยุ่งเลยนะ
โอ้โห
ลองอัดไหม
โอ้ตายแล้วไอ้เหมือนกันนะ ตัวไหนแข็งสุดวะ
ไม่รู้
ตัวสายฟ้า
เด็กวะมาดูอันติใส่แม่งเลย
อัด
หมดวะหมดเลยปะ
โธ่
หมดปะ หมด โอ้โหโหดจริง
โหดอะไรนี่มันเนสสี่สิบไม่ใช่เนสห้าสิบเนสไอเนสมังกรห้าสิบมาเดี๋ยวร้องอีก
เราไม่ออกอ่ะจุก
ร้องว่าอะไร
ไอ้
I love you อะ
จำไว้เต้ลงมังกรสี่สิบอะตอนแผ่นสี่สิบอะเป็นไง
เออเข้าใจอยู่
ไม่ใช่ขนมแบบนี้ตี
แม่
skill คนละสองสาม skill แม่งตายแล้วไม่มันเลย
เนี่ยพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวตีแดงนะ
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยว
เดี๋ยวตีแดงแม่
ไม่เล่น
แหม
งโดนอีกเดี๋ยวก่อน
ไม่เล่น
เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดน
แล้วตีนี้ด้วยนะ ตีนี้มีสมรู้คิดนะ
เอ้ยขึ้นแท่นขึ้นแท่นเฮ้ยมามอนในบัตเอ้ย
แท่นนะแท่นนะไปแท่นก่อน เฮ้ยแม่งวิ่งเร็วเลยเหี้ย
รู้งานในสัตว์ อ่ะขึ้นเลยขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นนะจ๊ะ
แท่นนะจ๊ะ
แต่แล้วจ้า
ติดพิษแล้วติดพิษแล้ว
ขึ้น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  ขึ้นเดินขึ้นเดิน
โรลลิ่งมันอเนกประสงค์จริง
อัดเลยอัดเลยช่วงเนี้ยอัดเลย อัดโลดนั่นแหละเยี่ยมอืม
ๆมันขึ้นมาจะปล่อยผิดเลยใช่ปะ
อืม
ไม่รู้ดิลองดูไป
ขึ้นมาพิษเลยติดติดเป็ดแพ้นไปเลย
ใช่ใช่ว่ามันหมดหลอด
ตอดมานิดนึงหน่อยก็ดีอยู่แท่นเลยอยู่แท่นเลยมั้ง
ขึ้นมาอย่างวะ
ยังยังใกล้ละ มาละมาละมาละ
มาแล้ว ออฟเล่นอะไรไวะไอ้สัตว์
คอมโบครับคอมโบครับคอมโบมอนเตอร์
แท่นนะมันแท่นนะ
เอาเอาอัดดิอัดดิ
อัดอัดเลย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 
ทันทันอยู่ทันอยู่
อัดเลยอัดเลย
เลยมีอัดคลิปไปด้วยไม่รู้ว่าจะฟังเสียงตัวเองได้เปล่านะเดี๋ยวลงโชว์บ้างไอ้เหี้ย
เอ้ยกูโดนพิษอ๋อตาย ชักชักชัก
ใช่ไอคลิปหกสิบสามของผมอะ
สองชั่วโมงถ่าย
โอ้โหหมุนได้สองยังหมุนเลยสัตว์
เด็กเคช่องเหม็นได้อะหมดฝัน
โหหมุนร้อยเย็ดเค เฮ้ยเอ้ยหืมแม่งลืม
ใครได้เก้าแปดวะ
เปลี่ยนชุดแท้งครับ
เฮ้ยเข้าไปหลบกับปูนมาวะเนี่ย
เต้หลุดบ่อย
ถ้างั้น
วิ่งซ้ายนะเฮ้ย
เออไอมอดกาลีใหม่แม่งของพีเอมันสวยว่ะเฮีย มอดนางฟ้า
เออเห็นแล้วแม่ง
มอดอะไรวะ
อะไรนะ
น้ำปิ่มแหละ
มอดอะไรวะเดี๋ยวไป
มอด
มันกาลีผิว
ดูว่าเห็น
นางฟ้า
ขาวนมใหญ่
เจ็ด
เหมือนเอาเมดมาทำนมเพิ่มอ่ะ
ขนาดนั้นเลย
เอ็กเอ็กสัตว์อะ
ได้แล้วนะ
เปิดเซ็กเอ็ก ซ้ายระวังซ้ายระวัง ไอ้หมุนกาการก็ได้เดี๋ยวเว้ย ไอ้เชี่ย
เดี๋ยวเปลี่ยนแท้งก่อนเปลี่ยนชุดแท้งแป๊บ
อ๋อรวมรวมรวม
เปลี่ยนชุดแท้งแป๊บ
หลุดปะ หาบอกไงปะ จะได้เอาเข้า
ลุย
หายแล้ว
อ่ะ
เอามา โอ้ย รวมรวมรวม เฮ้ยใครกดไปไหนวะ
อยู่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 
เฮ้ยอะไรวะ
เจอตัวได้ไงวะ
ระวังระวังน้ำระวังน้ำ
ระวังระวังอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปโฉบโฉบ
ไปเลยไปเลย
ไปไปไปเขาตั้งเขาเขาทุยทุยเขาป้อม
พยายามระวังนะพี่รูทคายอยู่พี่เดี๋ยวมันจะเร็วอ้าวหายแล้วโอเค
ต่อไปก็หมัดแมนตีก็เป็นของไอ้จานโนเกียวละ ใส่เพื่อความหล่อครับสีแดง
หนามหนาม หนาม ก็ทำแข็ง โยกจ้ะ จ้องใครวะจ้องจ้องผ่องฮะ
อืม
ออฟเมื่อกี้ ออฟลูกของวะ
โอเค
จ้องสองคนนะเอาก็ของ
เออไม่เห็นมันซ้อน
โอเค งั้นเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งว่ามันมันจ้องที่เดิมเปล่าสองจะได้ไม่ต้องโยก
ดูว่า
โอเค
อะไรมาฟังผม
พี่อาร์มตัวเสียวอ่ะ <laughs> เห็นรู้เลยเนี่ยเสียวไหม
ที่เดิมใช่ไหม
อืม
โอ้โห
สังเกตดูถ้ามันถ้า
ชัดเจน
มาเต้
มันจ้องใครใครไม่
ครึ่งหลอดครับ
มาเว้ย
จ้องคนนั้นแหละ
ชัดเจนเลยครึ่งหลอดครับโอ้โห แจ่มจัด
จวนเจงก็มาครับ
thank you ชัดเจนเลยแย่ เอออะไรพี่อะไร
เออ
นี่แหละ
อ้าว
ใครหลุดใครหลุดหลุดพี่ที่รัก
ออยหลุดออยหลุด
เออเราอะไรอะไร
โยกโยกโยก
เยสมอนเยอะเว้ย อะไรพี่เอาคนดิ
หนามหนามหนาม ออฟโยกนะออฟ
เยี่ยกดผิด
ก็น้ำแข็งก็น้ำแข็ง
กดโดนตัวเปลี่ยนภาษาเยี่ยแทบช็อกมันเป็นสีแดงนะ
หนามหนาม
สีม่วงตายว่ะคงไม่ตายหรอกมั้ง
ออฟโยกออฟ
สองสี่เตรียมตัว
ไปสองสี่ไปเลยสองสี่สองสี่
ไปละสองสี่
ไปแล้ว ผมไปแล้ว
อ้าวใครหลุดอ่ะ
อืม ออยหลุดออยหลุดรอออยด้วย
หลบดีๆนะแจ๊ะ
โวกแล้ว
พระไม่มีหิวเอ้ยแว่นกดตุยาทิ้งไว้ดิ อย่าอย่าอย่าให้บอกเนี่ย
บิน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 
ใครสดก็อยู่ได้นะฮะ ยังไม่ถึงเวลาวิจารณ์ ไม่ออกไปบินเด็ดขาดเนี่ยเดี๋ยวลอย
ออยมาแล้วออยมาแล้ว โรเทตอยู่อยู่อยู่เอาเลย
เอาออกครับขอมาก็จัดให้
ไอซ์คลอ เมียวาต้า บิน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 
ไอ้สีม่วงนี้ถ้าไม่กดไฮเดอร์แล้วหลบระเบิดกันจะตายกันไหมเนี่ย
แรงอยู่เหมือนกันนะถ้าระเบิดสีม่วง
ไอ
ใช่
ตายปะ
ซ์คลอ
รวมรวม
โทษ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 
เยสระวังระวังโดด
อะไรวะ
แบ็คโฮแบ็คโฮ
แบ็คโฮสแบ็คโฮส ระวังด้านหน้าระวังด้านหน้า
วกแล้ววกแล้ว
โรเทต
หาง
ปั่นโรเทตด้วยเหี้ยตัวใครตัวมันได้แต่เถอะ
หาง
อุ้ย
ไอซ์คลอ
อยู่ด้านนู้นระวังด้วยเด้อ
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
ไปละ
หมดแล้ว
โรเทตโรเทตโรเทตอยู่อยู่เอาเลย
หวนม่วงหมดแล้ว
เอาออกแล้ว
อ้าว พูดให้เผื่อวิ่ง
ไอซ์คลอ แบงค์มูนเตรียมตัวครับแบงค์มูนครับ
ครับพี่ เดี๋ยวพี่รีเกมกันไม่ใช่เหรอรีปะ
เก็บบัตรก่อนนะจ๊ะ
เออเดี๋ยวพี่รีเกม
ไปเกมแป๊บนึง
เจสเฟียเลสดากอนไฟเตอร์
ไม่เห็นอะไรเลย
ได้แล้วที